ดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาผัดเผ็ดกึ๋นไก่นะคะ นะคะทุกคน ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กึ๋นไก่ลงไปนะคะ คั่วสัก 20 นาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องไปผสมนะคะทุกคนจ๋า นี่เนาะ นี่นะคะทุกคนจ๋า แล้วเราก็เอาหอมหัวใหญ่กับพริก 4 เม็ดนะคะทุกคนจ๋า หั่นลงไปเนาะ หั่นลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอากะเพราใส่ลงไปนะคะ ก็เป็นเสร็จนะจ๊ะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อร่อยยั่วๆ เช่นเดิมอีกแล้ว ผัดกะเพรากึ๋นไก่นะคะทุกคนจ๋า อร่อยเยอะๆ จ้า